ก็ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนรถเครนนะครับ เจอกันอีกแล้วในช่องไปกับป้อม พอดี เมื่อตอนเที่ยงก็ออกมา ทำธุระที่ปั๊มน้ำมันนะฮะ ก็เลยเห็นแวบๆเหมือนจะเจอพี่เล็กนี่นะครับพี่เล็กแก ทำงานของการไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวว่าจะลองเข้าไปทักทายกันดูเนาะ แต่ ถ้าแกทำงานก็ น่าจะเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าแกไม่ได้ทำงานแกพักเบรกก็ น่าจะได้เข้าไปคุยกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารถจะยังอยู่หรือเปล่าไปแล้วมั้ง พี่เล็กเนี่ยเห็นแต่รถเสาไฟ เมื่อกี้เห็นจอดแวบๆอยู่เลย โอ้พักผ่อน <laughs> นอนกันเต็มเลยครับบรรยากาศก็ ปกคลุมไปด้วย ป่าไม้ นี่ครับสแกนเนีย นี่ก็สวย ตั้งกรวยแล้วครับ พี่เล็กของเราอยู่ไหม พี่เล็กของเราอยู่ไหม อ่ามีพี่ๆมากั้นกรวยนะครับไปอยู่อยู่อยู่ทุกคนอยู่ อยู่อยู่นะครับอยู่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  แต่ไม่รู้ว่าแกอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่คันนี้เลยทุกคน แต่ไม่รู้ว่าคนขับอยู่หรือเปล่า ไปดูกัน จอดรถก่อน ไปทุกคนไปดูกัน เฮ้ยเก็บขาข้างบนได้ทุกคนโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยโหลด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  พี่เล็กสวัสดีครับ พักผ่อนยัง พักยัง ฮะ ตั้งอีกว่า ขับข้างบนก็ได้เตี๋ย ขับข้างบนก็ได้เตี๋ย ว่า เออก็เท่แท้เข้าไปในนี่บ่ เข้าไปในนี่บ่ เฮ้ยเขาข้างบนนี่พวงมาลัยนี่ เออก็เท่แต่ว่าสอนเนี่ยนะ ไปเข้าห้องน้ำมาก็เลยเห็นพอดี ไปลงข้างนอก แต่เข้ามาอีกป่ะ อยากขับเป็นเด้อว่ะ อ๋อพี่เล็กติดงานนะครับทุกคน นี่นี่นี่จะเป็นรีโมทนะครับ เนี่ยเป็นรีโมท แอร์เย็นนะทุกคน พวงมาลัยอยู่ข้างซ้ายฮะ
เอาบ่
เอายัง
วันนี้แล้ว
คันนี้วะ เอาทีละ <laughs> เออฟ้าววะนี่ฟ้าววะ ขอจักสองสามนาทีเนี่ย
ไอ้หนัง
นี่นี่นี่รีวิวลงคลิปจังหน่อยเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เออเอารถ
โอ้ยนี่รีโมทป่ะครับ
นี่หมด
นี่ตีโอ้ถอดออกได้เด้
ใช่
มันก็กดกดจังไหนครับกด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง สิบ่
แมน กด เอฟ สาม นะมันจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนโหมด อันนี้มันอยู่ไอ้นู่น
อ๋อมันยังอยู่ข้างบนอยู่
อ่าเนี่ยมันเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยเพราะเพราะเนี่ยมาอันนี้อันนี้อันนี้ขาช่างเฮ้ยอันนี้โชค
อ่า อ๋อ balance ป่ะครับ
ขึ้นลงอ่ะ ครับ แล้วครับ อันนี้ขา
อ๋อ
อันนี้ขาช่าง
อ๋อคัน เอฟ หนึ่ง นี่คือกลับกลับน่ารัก
ครับไอเนี่ยไอเนี่ย วินหก
อ๋อวินฮุก
ครับ
คันขึ้นก็ขึ้นคันลงก็ลงสิครับ
ครับ ที่มีปุ่มให้กด
อ๋อ อ๋อมีปุ่มอย่างอีก
มีปุ่มอยู่ข้างหลังใช่ล่ะเอ้าหาบ่เห็น
อ่ะ <laughs> ปุ่มอย่าง
ที่พี่ปุ่มให้กดอยู่
<laughs>
เอาดึงออกมาคือหายป่ะ ไปแล้ว
ใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน
บ่ธรรมดาบ่เคยใช้แว่นดอกจับไปก็กดอ๋อเนี่ยเนี่ย
<laughs> ไหนครับ
เนี่ย
อ๋อเนี่ย
อ่า พอกดกดตัวนี้มันดำมันบ่อ่าพอกดปุ่มเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อแล้วเขาก็
แม่นวินเรีย
เออก็ตามลูกศรลงกับลงมันบ่ครับอ๋อ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ อันนี้มันสิใช้ได้เฉพาะไอ้ตอน เครื่องหยังไอ้ เอาติดเครื่องตู้หลัง
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อใส่ได้ตอนติดเครื่องป้อมหลัง
ครับอย่างน่าใช้ได้
อ๋อมันไม่ได้เครื่องเดียวบ่ครับหรือว่าเขาเปิดสวิตช์ปุ่มหลังนั้นบ่
เครื่องเครื่องเครื่องเดียว เครื่องเดียวเนี่ย ตั้งเคียงง่ายเคียงกันเลย อ่าบ่ยอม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 
<laughs> ออกลูกดื้อแล้ว
อ่า
อ๋อนี่ไง
โอเค
กดขึ้นก็ขึ้นอ๋อขึ้นแล้ว
ครับ
คันกดลงก็ลงอันนี้อันนี้ก็คือลงอันนี้ก็คือคือขึ้นบ่ครับ
ครับ ครับแมน
อันนี้ก็วิ่น
อ่าเนี่ยก็เรีย
อ๋อ
มันมันมันบ่ค่อยนะ
อืมส่วนพวกนี้คอนโซลก็เป็นอันนี้ก็เป็นเกียร์นะครับแม่นบ่
แมน
อ๋อ
มันเขียนลงเหมือนแต่ว่า
<laughs>
อ่าลงละ
อ๋อ นี่
เอาแต่คนเรียกธรรมดา เฮ้ยมันให้ตัวนี้มันได้แค่ตรงกับ ไอ้เก็บเคนซื่อๆ
อ๋อแต่ว่าใช้งานแบบอันนี้มันบ่ได้บ่ครับ
บ่ บ่ให้บ่ให้บังคับ
อ๋อแต่ว่ารุ่นรุ่นใหม่ๆเห็นไอ้ของอัน
แม่น
ต่างประเทศเขาบังคับ
อ่า
ไปยืนอยู่ทั้งตึกกันไหมเบิ่งในเบิ่งในคลิปเขาได้ไหมครับ
แม่น ไอ้ มันให้เอ๊ะมันให้นี่ มันให้เก็บหูตรงเนี้ยที่มันไม่ตะขอ
อ๋อที่ว่าประคองคล้องตะขอตรงเนี้ยบ่เฉพาะเฉพาะเฮ็ดงานแค่ตรงนี้
แม่น แม่นมัน
อ๋อ
มันย่านเฮาไอ้ กระจกแตกหลายคันล่ะ
เอาคันเร่งคือบ่มีครับ ต้องปิดวิดีโอก่อนติ
อ๋อ ต้องต้องดับเครื่องแล้วก็ติดนี่เดี๋ยวผมดับเครื่องแป๊บนึง
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ระบบ แต่ว่าซะนี่ก็มีแล้วเด้ เอาดับเครื่องแล้วก็มาสตาร์ทตรงนี้ติครับพี่เล็ก
ฮะ
ดับเครื่อง
ตั้งเลย ตั้งแจน
อ๋อนี่บ่ครับ
อ่าปิด อืมนั่นแหละ
อ๋อ จนกว่าตัวเลขมันเถียนี่บ่ครับ
บอลแล้วฟังเสียงอันนี้ตามแกกับไทยหลด
อ๋อ อ๋อ นี่คันเร่งมาแล้ว
อ่า อันนี้ก็ balance ได้ เวลานะ balance โชค
อ๋อ ทุกอย่างก็อยู่รีโมทก็ครบแม่นบ่ครับ
แมน แมนอืม อัน อืมก็คือ มันได้ขึ้น
อ๋อ มันฮ้องแล้ว
ครับ
อ๋อ ขึ้นแล้ว เริ่มรู้สึกแล้วนะครับ
อืม
อันนี้คือ balance เองเลยบ่ครับ
ครับเนี่ยเห็นไหมเพราะเนี่ยเพราะเออตอนนี้คือแลน ไฟ
ไฟมันสิกระพริบจั่งซี้ปกติแม่นบ่ครับอ๋อ
แมนอ่าคือคือมันให้แลนได้พร้อมแลน
วันนั้นเราก็ ปลดเบรกแล้วก็ไปเลยแม่นบ่นี่
แมน
เบรกอยู่ไสเบรก อ๋อ เบรกอยู่พี่ เบรกมือ
เออเออเย็บ
แล้วก็ดีกับแล่นเลยบัดนี้ เหยียบคันเร่งอย่างเดียว
แมน
<laughs> กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้วแล้ว
อ๋อ
มาขาลงแล้วซื่อๆอ่า
ลงเสาแล้วก็แล้ว อู้ยแก้วแหมแก้วก็ยังเป็นแก้วอั่น โลโก้รถเครนพู้นเด้ธรรมดาบ่ดิ
<laughs> แก้วโกบแก้วโกบ
ฮะ
แก้วโกบ
แก้วโกบบ่ อ๋อ คันนี้โกบบ่ครับ
คันนี้หรือแพ้ขั้นก่อนโกบ
อ๋อ มีอีกบ่เหลืออีกจักใบบ่ขอแหน่
บ่มี เหลืออยู่ใบเดียว เมื่อละมาไอ้อีกใบบ่แม่นใบซื้อเองอะแตกว่างไว้หลังรถลืม
<laughs> อ๋อ แล้วแล้วทีนี้คันเราสิแบบ balance ก็ อั่น กดนำจั่งซี้เด้ครับ
ออโต้ อ๋อนี่นี่ เปิดอันนี้เปิดอะไรก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็คือมันมัน balance แม่นบ่ครับ
มาอ่ากดเนี่ยปุ๊บเนี่ย
กดรูปมืออ๋อ
เออเนี่ย balance
แล้วคันคันเราล็อกก็ล็อกนี่บ่ ตัวใดครับตัวล็อก
ตัวนี้คือล็อกกดคือกัน
มันก็ล็อกเองบ่
ล็อก
ล็อกแล้วบ่นี่
ล็อกแล้ว
หรือว่ามันสิดูดอีกอยู่
บ่โดนอันนี้คือแต่จริงๆคันคันเฮา คันเฮาที่เฮ็ดงานน่ะนะมันต้องมันต้องเอาลงให้ต่ำ
ครับ อ๋อ
นะ
อ๋อ นี่ลง ลงคู่หลัง
ครับ
อ่า ลงแล้ว
ครับ
จนกว่าไฟมันสิกระพริบบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
ครับเนี่ยไฟค้าง
อ๋อ คันคู่หน้าก็เป็นข้างบนนี่
ครับเนี่ย
อ๋อ
คันลงบ่สุดอีหลีลางเทื่อปลดแล้วมันดังตุ่ม
อ๋อ คือจั่งมันอันนั้นน่ะบ่ครับ มันค้างน่ะ
แม่น เนี่ยหมดแล้วมั้งฟังเสียง
อ๋อ แล้วแล้วตัวนี้เด้ครับ ตัวกลางกลางนี่เด้
อันนี้คือบนยกไง
อ๋อยกขึ้นอ๋อ
เนี่ย อ่า
ตามลูกศร
เนี่ย เนี่ย ไอ้นี่เราบ่ต้องล็อกก็ได้ นี่ก็ขึ้น
อ๋อ มันก็สิยกตัวขึ้น
แม่น
อ๋อ
นี่ขึ้นหลัง ขึ้นขึ้นสุดเลยเด่น
อ๋อแต่ว่าไออ๋อแล้วก็นี่ก็คู่ขึ้นคู่หนานวะครับ
แมนขึ้นคู่หนา
แต่ว่ามันไม่ยากตรงกันมันไม่มีรูปมือน้ำนี่แหละเนาะ
แมนต้อง อันมกดมือมันบ่ยอมเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
<laughs> อ่าต้องกดรูปมือน้ำ
แมนอ่าเนี่ย
อ่ะซอยกัน
เนี่ยแต่ว่าอันนี้คันขึ้นแนวเนี่ยมันเป็นขึ้นสุดมันสิแรมแรมบ่ดีมันก็มันแข็ง
<laughs> มันมันแข็งแต่ว่าเขาก็ต้องมากด
ครับ
balance อีกเทื่อนึง
อ่ากดตัวนั้นกด balance นี่ได้เลย
อ๋อนี่บ่ครับ
ครับเดี๋ยวไฟมันติดติดสี่ดวง
เขากดแช่ไปจังซี่เลยแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวไฟมันติดติดสี่ดวงอ่าเนี่ยคือ balance
อ๋อนี่คือ balance แล้ว
อ่า
แล้วก็พอเลยปล่อยเลยบัดนี้
ปล่อยเลยแล้วก็แลน
อ๋ออันนี้ก็แอร์พัดลม
ครับเนี่ยพวกเนี่ยเปิดพัดลมไอ้เนี่ยพัดลมเบอร์หนึ่งสองสาม
อ๋อ อ๋อเออ แล้ว
ไอ้นี่พวกนี้นี่แหละเนี่ย
อ๋อ ก็มีแค่นี้เนาะ
ครับ ครับเพราะว่าที่ผมที่ผมจอดไว้ไอ้ที่ผมเปิดไอ้เนี่ย มันเป็นไหน
อ๋อมันมันโอ้แอร์เย็นวะเถอะไปเออ
ก็แต่ว่าเวลาแลนเวลาแลนอีผมก็จะเปิดเลย
สุดยอดอีหลีเลย
ปิดเครื่อง
อ๋อบ่ให้มันเป็นฝ้าบ่ครับอ๋อ
แมน ก็ถามว่าเย็นบ่เย็น
เย็นเย็นเย็นผมเข้ามายังเย็นเลย
อ่าเมื่อกี้เปิดที่ไหนเนี่ยก็เหยียบเบรกเหยียบเบรกเข้าเกียร์
จริงๆอ่ะถ้ามีเวลาผมอยากลองขึ้นไปขับข้างบนนำ
เนี่ยเดี๋ยวผมจอดยกอยู่น่ะ
บ่ก็มันเวลางานผมบ่อยากรบกวนคือแบบว่า
อ๋อ บ่บ่บ่แม่นผมแล้วก็ยกได้อยู่หั่นน่ะ
บ่
เออแป๊บเดียวยกลง
มันก็สิผมก็สิเข้างานอยู่บัดนี้ <laughs>
เออนั่นแหละ
เอาไว้มื้อหน้า
อ่า
ดีกว่าเฟซผมปลิวอีกแล้ว
บ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว add ไลน์กันดีกว่า ค่อยบ่ปลิว <laughs> เพราะว่ายังอยู่ยังอยู่แถบนี้อยู่แม่นบ่ครับ
อ่า ผมอยู่นี่โอ้สองสามปีพุ่น
อ๋อฮะ
สองสามปี
ป๊าดผมอยู่ต่ออีกเดือนหนึงได้บ่งั้น
บ่
ครับ
ว่าที่โทรหาอยู่บ่ฮู้ว่าอยู่นี่
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่แหละ
ครับ
บ่บ่ดีเฟซผมมันอันนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม add ไลน์เฮ็ดได้เหมือนกัน control ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็สิเบิ่งยากกว่า
เออ
เบิ่งทางหน้ายากกว่าบ่ครับหรือว่า
มันแนมบ่เห็นข้างหน้า
แม่นครับ
คันถอยหลังง่ายอยู่ เพราะว่าถอยหลังเอาหัน
เอา เอาเอาแค่นี้แหละรบกวนเวลาพี่เล็ก
อ่า
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมมา
เพราะกันว่านั่น
ลองไหม
กันว่านั่นกันเนี่ยผมยกเสาลงแล้วก็ไปได้เลย
โอ้ยอะไรเกรงใจครับเดี๋ยว <laughs> ไปครับเดี๋ยวพ้อกันไหมพี่เล็กสวัสดีครับขอบคุณครับ ได้แล้วนะครับ ออโต้เลย ฟุกเฉยเลยครับเจอพี่เล็กเฉยเลยฮะ ก็อยากไปครับอยู่นะครับแต่ว่าย่านแบบเป็นการรบกวนเวลาการทำงานของพี่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้าครับเจอกันแน่เพราะว่าพี่เล็กบอกว่าอยู่ตรงนี้อีกโดนนะครับไปครับไปครับป้อมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ